Top of the World วันนี้วันอาทิตย์ชวนเที่ยวที่รัสเซียเซนต์ปีเตอร์เบิร์กมหานครที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความสวยงาม ฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์การสร้างเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กว่าเป็นมาอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไร ต่อด้วยเที่ยวประเทศจีน ไปเที่ยวกันที่ซัวเถาสักการะสุสานพระเจ้าตากสิน สายมูต้องไม่พลาดไหว้ศาลเจ้าสำคัญสำคัญที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.ช่วงเวลาสายๆกำลังสบายๆ บางท่านยังอยู่บนเตียงอยู่นะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อวานนี้ผมเล่าถึงที่ผมไปเที่ยว阿拉สก้าแล้วเพลินได้เจอแสงเหนือ พี่ตะเกิงไปรัสเซียได้เจออะไร
เจอปูตินหรือเปล่า <laughs> โอ้ยตามร้านขายของที่ระลึกเต็มเลย
เฮ้ยเจอปูตินด้วยเหรอ ผมเจอแต่ปู阿拉สก้า
<laughs> ตอนที่ผมไปเนี่ยปูตินกำลังไปเยือนสีจิ้นผิง ซึ่งสีจิ้นผิงเนี่ยให้การต้อนรับปูตินเนี่ยอลังการมาก
แน่นอนสิ
นะฮะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ทั้งสองประเทศเนี่ยกำลังต้องแพ็กกันเพื่อที่จะสู้กับโลกตะวันตกนะฮะ
เห็นไหมว่า Around the World เนี่ยเรา balance power ของโลกได้เป็นอย่างดีนะ ผมคนหนึ่งเนี่ยไปอเมริกา เอาอกเอาใจอเมริกาหน่อย เดี๋ยวไบเดนจะว่าพี่ก็ไปเอาใจปูติน
กับสีจิ้นผิง
นี่แหละคือ นโยบายของการต่างประเทศของเรา
แจกแก้วก่อน
<laughs> ผมไป阿拉สก้ามาขากลับเนี่ยแวะที่ซีแอตเทิล
อ่า
ไอตอนแวะซีแอตเทิลเนี่ยมันจะมีเป็นที่ตั้งของร้าน Starbucks แห่งแรกของโลกซึ่ง
ครับก็เลยซื้อแก้วมาฝาก
ก็เลยซื้อแก้วมาแล้วก็มาเป็นของที่ระลึกซึ่งลักษณะของแก้ว Starbucks ที่ต่างจาก Starbucks ที่ใดๆในโลกก็คือ 1 โลโก้จะเป็นโลโก้ดั้งเดิมของ Starbucks เลยนะครับซึ่งจะเป็นรูปนางเงือกลักษณะที่เป็นนางเงือกมีหางสองแฉกเอ้ยไม่ใช่นางเงือกมีสองหางนะครับแล้วก็มีรูปแบบนี้คือเป็นแก่ๆหน่อยนะครับแล้วก็ไม่เหมือน Starbucks โลโก้ปัจจุบันข้างในแก้วนี่มีการเขียนไว้ด้วยว่าเป็น the first Starbucks store มาจากตลาด Pike Place ที่นู่นเลยเป็นสาขาแรก
ครับ
ซึ่งพี่ตะเกิงตั้งคำถามไปแล้วว่า
เกาะเล็กๆอ่ะที่อยู่ในแผนที่ฉากของเราเนี่ยนะฮะ
เกาะตรงนั้น นะครับ
คือเกาะอะไร
ครับระบุชื่อเกาะเลยนะต้องบอกชื่อเกาะนะไม่ได้บอกชื่อต้องบอกระบุชื่อเกาะให้ชัดเจนเลยนะครับว่าเกาะอะไร
นะฮะ ต้องบอกชื่อเกาะนะ อ่า โอเค
นะครับแล้วก็ส่งเข้ามาโดยการตอบคำถามในคอมเมนต์ใน Facebook
Facebook Live ที่เรากำลังไลฟ์ที่เราแชร์อยู่ในขณะนี้ของ Around the World
ใช่ก็คือ Around the World เนี่ยเรามี Facebook เราออกอากาศทั้งทาง Top News ทั้ง YouTube ของ Top News แล้วก็ YouTube ของ Around the World แล้วก็ Facebook ของ Around the World แต่ขอให้ไปตอบคำถามนี้เนี่ยใน Facebook ของ Around the World ท่านที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยช่วยไป follow Facebook ของ Around the World ด้วยก็ไป
เรามีแจกทุกอาทิตย์
ที่ ไปที่ Facebook แล้วก็ไป
ครับ
search หาพิมพ์คำว่า Around the World ไทยภาษาอังกฤษนะครับเราก็จะเจอเราพอเจอเราก็ไปตอบคำถามนี้นะครับโดยทีมงานของเราเนี่ยก็จะมีการสุ่มผู้โชคดีขึ้นมาแล้วมีมา2ใบเท่านั้นเองอันนี้ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในของที่น่าสะสมมากของโลกเลยนะ <laughs> ครับเอาละครับผมไป อเมริกาพี่เกิงไปรัสเซียมีอะไรมาเล่าบ้าง
คือทริปรัสเซียที่เราไปครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นการล่องเรือจากแม่น้ำโวลก้า แม่น้ำที่ยาวที่สุดในยุโรปนะฮะแล้วก็ออกจากมอสโกไปจนถึงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซึ่งครั้งนี้มันก็จะมีไฮไลท์เยอะมากนะฮะไฮไลท์ที่สำคัญเนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงวันนี้ก่อนเนี่ยเอาเฉพาะที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กผมไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครั้งแรกเนี่ยปี 2006 18 ปีแล้วนะและหลังจากนั้นก็ไปมาอีก
อืม
3-4 รอบแต่ยอมรับว่าไปครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่แล้วเนี่ยเป็นครั้งที่ทำให้เราได้เห็นเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กที่สวยงามมากลูกค้าของเราเนี่ยนะบอกว่าทำไมเราไม่อยู่ที่นี่สัก3วันมันสวยงามยังไงคุณวิทยารู้ไหมว่า1เนี่ยประวัติศาสตร์2บรรยากาศของช่วงฤดูใบไม้ผลิดอกไลแลกสีม่วงเนี่ยบานทั้งเมืองและกลิ่นหอมแล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าเราได้อยู่ที่นั่นเนี่ย
อืม
2-3 วันเราได้พักโรงแรมลอตเต้ซึ่งทุกคนเข้าไปแล้วบอกขออีกสักคืนได้ไหม
มันเป็นโรงแรมที่สวยมากที่อยู่ในเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
คือมันสวยแล้วมันสวยแบ
ครับ
บยุโรปอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แบบเอเชียเขานะเขาจะเนียบแบบนั้นเลยทีนี้เนี่ยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยมันเป็นเมืองที่เพิ่งฉลอง321 ปีเมื่อวันที่27 พฤษภาคมที่ผ่านมาเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในสมัยก่อนเนี่ยรัสเซียเป็นประเทศมหาอำนาจที่ไม่มีทางออกทะเล
ครับ
นะฮะเขาก็อยู่อย่างนั้นอ่ะมาจนกระทั่งว่า พระเจ้าปีเตอร์มหาราชเนี่ยก่อนที่จะขึ้นเป็น king เนี่ยท่านได้เดินทางไปทั่วยุโรปบางทีก็ไปเรียนต่อเรือนะแล้วก็กลับมาสร้างกองทัพเรือที่แข็งแกร่งแล้วสามารถที่จะเอาชนะศัตรูคู่แค้นได้ก็คือสวีเดนพอชนะสวีเดนเนี่ยท่านก็ได้แผ่นดินที่มันอยู่รอบๆอ่าวฟินแลนด์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทะเลบอลติกเนี่ยเข้ามาตั้งแต่นู่นเลยเพราะว่าฟินแลนด์สมัยก่อนเป็นของสวีเดน
ฮะ
พอท่านได้แผ่นดินแถบนั้นมาเนี่ยท่านก็ปักหลักสร้างเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กขึ้นมาที่อ่าวฟินแลนด์เพื่อเป็นทางออกไปบอลติก
ครับ คือเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเนี่ยมันจะเรียกได้ว่าอยู่คนละซีกกับฟินแลนด์เลยมันมองเห็นกันอยู่ใกล้ๆกัน
มันอยู่ตรงโค้งกอไก่อะนะทางขวาเป็นฟินแลนด์ปัจจุบันเนี่ยถ้าทางขวาเป็นฟินแลนด์ทางซ้ายก็เป็นพวกเอสโตเนียลิทัวเนียลัตเวียนะฮะพระเจ้าปีเตอร์มหาราชเนี่ยสร้างเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมื่อปี
ฮะ
1703 โดยที่สั่งให้เมืองเนี่ยสร้างด้วยศิลปะแบบฝรั่งเศสและแบบยุโรปก็คือเอาตัวอย่างมาจากพระราชวังแวร์ซายเอาตัวอย่างมาจากปารีสเอาตัวอย่างมาจากเยอรมันเนเธอร์แลนด์นะฮะ
ครับ
แล้วสั่งให้สร้างด้วยหินไม่สร้างด้วยไม้ทุกหลังเนี่ยต้องเป็นหินหมด
ครับ
แล้วก็ได้สั่งให้ทั่วประเทศรัสเซียเนี่ยห้ามใช้หินก่อสร้างในยุคนั้นต้องขนหินเนี่ยมาไว้ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กโดยที่รถม้าทุกคันที่เข้ามาเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจะต้องเอาหินปูพื้นเนี่ยมาด้วยอย่างน้อย3ก้อน
เหมือนเสียค่าผ่านทางเข้าเมืองต้องเอาหินสามก้อนมาด้วย
ต้องเอาหินมาให้แล้วเรือเนี่ยที่ล่องผ่านแม่น้ำเนวาผ่านคลองต่างๆมาเนี่ยต้องขนหินมาขนอิฐขนหินมาเนี่ย30ก้อนเป็นอย่างต่ำใช่วันนั้นเนี่ย
คือให้ทุกคนช่วยกันเอาหินมา คนละเล็กคนละน้อย
หินมันก็เลยมากองอยู่ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและท่านก็ระดมนายช่างออกมาเพราะนั้นเนี่ยบรรยากาศของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมันเลยสวยงามและไอ้ความที่มันอยู่ปากอ่าวเนี่ยมันก็เกิดคลองมหาศาลนะคลองตัดไปตัดมาสุดท้ายพอสร้างเสร็จเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็น Venice of the North หมายถึงว่าเป็นเวนิสทางเหนือ
ตอนเหนือของโลก
แห่งทะเลเหนือแล้วท่านก็ประดับประดาด้วยศิลปะแบบบาร็อกนะฮะมีกรีกมีโรมันเข้ามาเนี่ยมันเลยกลายเป็นเมืองที่แบบอลังการมากและท่านก็ให้มันเป็นเมืองหลวงแทนมอสโก
ครับ
แล้วก็ปักหลักอยู่ที่นี่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทุกวันนี้มันเป็นเมืองที่มีพลเมืองเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับ4ในยุโรปท่าเรือเนี่ยยิ่งใหญ่มากและมันสวยงามอย่างนี้คุณวิทยาก็คือว่าปกติเนี่ยถ้าเราจะเห็นเมืองที่แบบเมืองเนี่ยมันจะมีถนนใช่ไหม
ครับ
ถนนของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมันใหญ่มากเพราะนั้นอาคารบ้านเรือนเนี่ยเขาจะตั้งอยู่ห่างๆกัน
ครับ
มันจะมี space ที่จะประกอบด้วยถนน
ครับ
สวนสาธารณะและคลองเป็นระเบียบเรียบร้อยและไอ้การที่มันมีคลองเยอะแล้วก็มีแม่น้ำผ่านเข้าไปและเป็นแม่น้ำที่ออกทะเลเนี่ย
ครับ
เรือเดินสมุทรเรือสำราญเรือยอชต์เรือใบ เรือขนส่งเนี่ยมันวิ่งกันสวยงาม
ครับ
แล้วคลองเขาเนี่ยสะอาดหมดในช่วงที่เราไปเนี่ยบนถนนเนี่ยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมีรถยุโรปรถอเมริกันรถที่แบบหรูๆเนี่ยเต็มถนนเลยไม่มีรถไฟฟ้านะยังไม่ใช้รถเพราะเขาเป็นเจ้าแห่งน้ำมัน
ใช่ครับ
เพราะนั้นรถ Porsche BM Benz Bentley Volvo เต็มไปหมด
ครับ
ยังหรูหราอยู่และมีคนขี่ม้าแบบสุภาพสตรีที่แข่งขี่ม้ามาเนี่ยสวมชุดเหมือนกำลังจะไปแข่งขี่ม้ากระโดดอ่ะ
อืม
ปรากฏว่าไงไหมเขาก็เดินกับมาซ้อมขี่ม้ากันอยู่ในสวนสาธารณะและมีครูฝึกเขาก็จะแบบบังคับม้าให้แบบเดินและมีคนคอยดูบรรยากาศมันดีมาก
ครับ มันมีความยิ่งใหญ่และความคลาสสิกอยู่ในตัวมันเองนะ
ใช่ แล้วพระเจ้าปีเตอร์เนี่ยก็เป็นคนที่แบบเอาวิทยาการต่างๆมา
ครับ
สร้างพิพิธภัณฑ์แห่งแรกในรัสเซียพิพิธภัณฑ์แห่งแรกเนี่ยคุนส์คาเมราเนี่ยท่านไปเอาโลกทั้งโลกเอาสิ่งของเอาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายศิลปะวิทยาการจากทั่วโลกมาใส่ไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เพื่อให้คนของท่านได้เห็นว่าโลกของคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ท่านก็สร้างเมืองให้มันเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมมีประวัติศาสตร์มีความยิ่งใหญ่ปัจจุบันเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นร้อยเลยนะแล้วก็สิ่งก่อสร้างสิ่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยสวยงามอลังการเพราะนั้นนี่ก็คือ
ครับ
เป็นเมืองที่เรา มีความคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราได้จัดทัวร์ไปรัสเซียเราอาจจะทำตามสิ่งที่คุณผู้ชมสมาชิกของเราไป นอนสัก3 วัน
คืออยู่ที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กให้มันยาวหน่อยเพราะที่เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเนี่ยมันมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายเลย
มันสวยงามและที่สำคัญมันรื่นรมตรงที่ว่า
ครับ
อากาศดี
ครับ
แล้วก็พอเดินมาตามท้องถนนเนี่ยผู้คนเป็นมิตร
ครับ
คนรัสเซียเป็นมิตรมากนะ
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่สำคัญคือที่พักดีอาหารอร่อยตามสไตล์
ครับ
around the world
ครับนั่นก็คือทริปที่พี่เจเกิงไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
จะนี่เล่าเฉพาะเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะ
ครับ
ส่วน part อื่นเนี่ยไว้ค่อยเล่าให้ฟังอีกที
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรากลับมาชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อครับตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับ
ไปสัมผัสเรื่องราวของโชกุนซามูไรและการเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่สมัย
ครับ
โชกุนโตกุกาวะเนี่ย
ครับ
นะฮะเปลี่ยนมาเป็น จักรพรรดิในราชวงศ์เมจิ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปนี้เราจะเน้นนะฮะก็คือ 1 ไปตามรอย 3 เซียนซามูไรของ ญี่ปุ่น
ครับ
นะก็คือโตโยโตมินะฮะ
ฮะ ฮิเดโยชิโตโยโตมิครับ
แล้วก็โอดะโนบุนางะนะฮะแล้วก็โตกุกาวะ
ฮะ ฮะ โตกุกาวะครับ
เอีเยสึ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่2นะครับพบกันในวันอาทิตย์สบายๆก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงนะครับเมื่อกี้เนี่ยพี่ตะเกิงพูดถึงพระเจ้าปีเตอร์มหาราชซึ่งเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่และผู้ที่เป็นคนที่เรียกได้ว่าเกือบจะเป็นคนที่รวมแผ่นดินรัสเซียแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะพูดถึง
ครับ
ความยิ่งใหญ่ของไทยที่เรามีพระเจ้าแผ่นดินที่กอบกู้เอกราชของชาติไทยแล้วก็รวมแผ่นดินไทยให้กลับมาเป็นเอกราชอีกครั้งหนึ่งก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยเป็นมหาราชเพียงองค์เดียวเอาเข้าจริงคือเป็นพระมหากษัตริย์ของไทยองค์เดียวที่มีสุสานอยู่ในประเทศจีน
ครับ ครับ
พี่เกิงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราจัดทริปไปเที่ยว ที่ซัวเถามาแล้วปีนี้เนี่ยเราก็จะจัดทริปไปที่ซัวเถาอีก
ครับ
ครับ
คือพระเจ้าตากสินเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเป็นกษัตริย์ไทยที่ไปมีสุสานอยู่ในเมืองจีนนะ
ครับ ครับ
จริงๆเป็นลูกหลานจีนคนเดียว ที่มาเป็นกษัตริย์ในต่างประเทศ
คือจริงพระเจ้าตากสินคือคนไทยเชื้อสายจีน
ใช่
นะครับซึ่ง ในอดีตเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นช่วงที่ทาง <coughs> ชาวจีนเนี่ยเข้ามา มีเรียกได้ว่ามารับราชการอยู่ในช่วงปลายของกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมากอย่างที่เราดูในถ้าใครชมในเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยก็จะได้เห็นว่า
ครับ
พระยาโกษาที่เป็นคนที่ดูสมุหเสนาบดีที่ดูกระทรวงการคลังเนี่ยในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็คือคนจีน
อืม ครับ
นะครับในช่วงนั้น
ก็ทริปซัวเถาเนี่ยนะที่เราจัดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันออกมาดีก็คือว่าโรงแรมอาหารเส้นทางเนี่ยหลายคนเนี่ยชื่นชอบมากนะเพราะนั้นเราก็ขออนุญาตที่ว่าจัดอีกทีนึง
ครับ ครับ
ปีนี้ก็คือวันที่19กันยายน
ครับ
นะแล้วก็นับไปอีก5คืนถึงวันที่24-25กันยา
ถึงวันที่24กันยายนนะครับ
นะฮะก็จะกลับมาเมืองไทยทริปซัวเถาเนี่ยเราจะไปพักที่ซัวเถา3คืนนะ
ครับ
ที่โรงแรมแมริออทที่ซัวเถาแล้วก็เราจะไปพักที่บ้านดินบ้านดินเนี่ยก็คือเป็นบ้านดินของบรรดา
ที่เป็นวงกลมนะครับ
จีนแคะนะฮะแล้วก็บ้านดินเนี่ยเขาเอามา renovate ใหม่ เป็นโรงแรมที่สวยมากแล้วก็พูดง่ายพอเข้าไปเนี่ย มันมีความสะดวกสบายห้องน้ำเนี่ยก็คือห้องน้ำแบบญี่ปุ่นเลยชักโครก ความสวยงามนี่เป็นญี่ปุ่นเลย
มีกล ปุ่มกดเพื่อชำระล้าง
ใช่ ทั้งอย่างพูดง่ายว่าสบายสะอาดนะฮะอาหารอร่อยและอีกคืนหนึ่งเนี่ยเราจะไปพักที่เมืองเหมยโจวซึ่งเป็น
ครับ
เมืองหลวงของบรรดาจีนแคะนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวนี้เราก็จะไป พบบรรพบุรุษของชาวจีนแคะนะฮะชาวจีน แต้จิ๋วนะฮะแล้วก็มี ไปได้ทานอาหารฮกเกี้ยนอาหาร จีนแต้จิ๋วอาหารจีนแคะซึ่งแต่ละมื้อเนี่ยอร่อยหมดเลย
ครับ
พอไปถึงเมืองแต้จิ๋วเนี่ยมันจะมีภัตตาคาร ที่มีจัดแสดงอาหารแบบแต้จิ๋วเอาไว้นะฮะแล้วเราก็ได้สั่งอาหารตามแบบนั้นเนี่ยหลายคนก็ชอบกันมากคือพูดง่ายๆว่า ตั้งแต่ไปทำทริปเมืองจีนมาเนี่ยทริปเมืองจีนที่อาหารอร่อยที่สุดเนี่ยคือทริปนี้แหละ
ครับ
ที่ลูกค้าที่ไปกับเราบ่อยๆเนี่ย บอกว่า สุดยอดเลยนะเพราะว่าเราก็สั่งอาหารที่ให้ทานกันแบบจุใจนะทั้งที่เป็นอาหารทะเลเพราะแถบนั้นมันอยู่ริมทะเลหมดนะฮะแล้วก็
ครับ
จะได้ไปไหว้พระนะฮะก็จะมีศาลเจ้าพ่อเสือนะฮะ
ครับ ครับ
ศาลเจ้าพ่อ ศาลปอเต็กตึงนะฮะแล้วก็วัดนัก
ครับ
วัดเต๋าวัดพุทธเยอะไปหมด
ฮะ ฮะที่พี่ตะเกิงพูดถึงศาลปอเต็กตึงเนี่ยพี่ตะเกิงก็คือศาลเจ้าไต้ฮงกงนะครับซึ่งจริงๆแล้วไต้ฮงกงหรือเทพไต้ฮงกงเนี่ยก็คือ
ใต้ฮ่องกง ใช่ ฮะ
เจ้าองค์เดียวกับที่ปอเต็กตึงที่เมืองไทยที่เราไปสักการะกันเนี่ยจริงๆไม่ใช่เทพเจ้าปอเต็กตึง
ครับ
<laughs> แต่ว่าเนื่องจากว่า ในอดีตท่านเคยเป็นพระจริงๆแล้วก็จำวัดอยู่ที่นี่ซึ่งเราก็จะไปสถานที่จริงที่
ฮะ
<coughs> ไต้ฮงกงเนี่ยหรือพระไต้ฮงกงเนี่ยเคยอยู่ที่นี่เคยจำวัดอยู่ที่นี่
คือ นะ คือเป็นศาลเจ้าที่ผมมีความรู้สึกว่าไม่เหมือนที่อื่นนะเพราะว่าภูเขาลูกนั้นเนี่ย
ครับ
คือสุสาน
ครับ
ที่ฝังศพ พวกที่แบบเป็นผู้ไร้ญาติอ่ะ
คือไต้ฮงกงเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการเป็นพระที่
ฮะ
มีเมตตากรุณาแล้วก็ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือคนป่วยคนเจ็บ
ครับ
ที่ขาดแคลนเงินก็ถึงได้เป็นปัจจุบันนี้กลายเป็นเทพของมูลนิธิปอเต็กตึง
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปศาลเจ้าเจ้าแม่ทับทิม
ครับ
นะฮะซึ่งก่อนที่ชาวจีนจะออกทะเลมาที่ประเทศไทยหรือว่ามาออกไปพ้นทะเลเนี่ย
ครับ
ต้องไปไหว้ศาลเจ้าเจ้าแม่ทับทิม
ครับ
ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการ
เดินเรือ
เดินเรือนะฮะพูดง่ายว่าเป็นเทพยากรณ์การเดินเรือเป็นกรมอุตุนิยมวิทยา
ครับ แล้วก็เป็นเทพเจ้าที่คุ้มครองคนเดินเรือคนเดินเรือจำนวนมากเนี่ยต้องสักการะเจ้าแม่ทับทิมก่อนที่จะออกเดินทาง
ผู้คน ซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะฮะแล้วเราก็จะไปบริเวณที่เป็นท่าเรือตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง ที่มีเรือใบหัวแดง
ครับ
ที่สร้างด้วยไม้จำลองนะฮะซึ่งสมเด็จพระเทพเนี่ยได้เสด็จไปร่วมมือกับ ชาวจีนจากประเทศไทยแล้วก็ชาวจีนที่ แต้จิ๋วเนี่ยได้ร่วมกันเนี่ยพัฒนาให้เราเห็นว่าบรรพบุรุษชาวจีนจากคนไทยเนี่ยมาจากท่าเรือนี้แหละ
ครับ
นะซึ่งเป็นท่าเรือที่คนจีนเนี่ยไหลออกจากประเทศจีนในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยเยอะมาก แล้ว ที่นั่นเนี่ยเราจะได้ฟังตำนาน ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยว่าทำไมคนจีนถึงได้อพยพออกจากเมืองจีนเนี่ย
ครับ
ไปทั่วโลกนะแล้วมาเมืองไทยเนี่ยด้วยสาเหตุอะไร
ครับ ครับ
นะและปริมาณจำนวนที่มาเนี่ย เป็นเพราะอะไรนะ
ครับ
อันนี้จะได้ฟังแบบชนิดว่า เข้าใจเลยละเอียดนะ
ครับ
แล้วเราก็จะไปสุสานของ
สมเด็จพระเจ้าตากสิน
สมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะซึ่งได้จัดไว้ใหญ่โตนะฮะ
ครับ
ก็ไปกราบสักการะท่าน
ครับ
ที่นั่นนะฮะ
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นทริปสัวเถานะฮะ
ครับหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าไปซัวเถาเนี่ยคนอื่นเขาจัดกันราคาไม่เหมือนกับที่เราจัดว่าเราจัดเที่ยวนี้ราคา 88,000 บาทเนี่ยเป็นเพราะอะไรพี่ชะเกิง
ก็เพราะว่าเรื่องของอาหารนะฮะเรื่องของโรงแรม
อาหารเราจะดีกว่าคนอื่น
อาหารเนี่ยเราก็แบบจัดเต็มนะฮะ
ครับ
แล้วก็
โรงแรม
โรงแรมที่พักคือรายละเอียดเนี่ยรวมทั้ง รถที่เราใช้เนี่ยนะก็จะเป็นรถที่แบบนั่งสบายนะฮะอันนี้ก็จะมีหลายๆอย่างที่จะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ต้องไปลองกับเราสักทีหนึ่ง
ใช่เพราะว่าหลายคนไปทริปซัวเถากับเราแล้วเนี่ยติดใจทีนี้เราพูดถึงผู้ยิ่งใหญ่ของโลกเนี่ยมาแล้วสองท่านก็คือพระเจ้าปีเตอร์มหาราช
ครับ
พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่ง
ครับ
มีสุสานอยู่ที่นั่นทีนี้ในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็จะมีโชกุนที่ถือว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นคนที่สามารถที่จะรวม เรียกได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเข้าด้วยกันคือในอดีตญี่ปุ่นก็จะแบ่งว่าไดเมียวคนนั้นคนนี้ดูแลแต่ละภูมิภาคเนี่ย ฮิเดโยชิโตโยโตมิเนี่ยเป็นคนที่รวบรวมแผ่นดินญี่ปุ่นได้ เราจะมีทริปตามรอยโชกุน
คือตอนนี้ไอ้ซีรีส์โชกุนเนี่ยกลับมาดังอีกรอบหนึ่งนะฮะหลังจากที่ เจมส์คลาเวลเนี่ยได้เขียนนิยายเรื่องนี้ไว้ 30-40 ปีก่อนแล้วก็เป็นซีรีส์ไปแล้วนะตอนนี้กลับมาเป็นซีรีส์ดัง เราก็มาสังเกตว่า ทัวร์ที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยในระยะหลังมาเนี่ย จะไม่ค่อยเน้นเรื่องของซามูไรนักพิพิธภัณฑ์ก็จะไม่ค่อยได้เข้าไปก็ส่วนใหญ่จะเป็นธรรมชาติเป็นกินเป็นช้อปปิ้ง
ครับ
เราก็เลยคิดว่ามาทดลอง ย้อนกลับไปถึงการทำทัวร์แบบศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นกัน
ครับ ครับ
สักหน่อยดูไหมนะดูว่าคุณผู้ชมของเราเนี่ยจะสนใจไหมเพราะฉะนั้นเราเลยทำธีมของโชกุนกับซามูไรขึ้นมานะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเป็นทัวร์ ที่จะไปสัมผัสเรื่องราวของโชกุนซามูไรและการเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่สมัย
ครับ
โชกุนโตกุกาวะเนี่ย
ครับ
นะฮะเปลี่ยนมาเป็น จักรพรรดิในราชวงศ์เมจิ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปนี้เราจะเน้นนะฮะก็คือ 1 ไปตามรอย 3 เซียนซามูไรของ ญี่ปุ่น
ครับ
นะก็คือโตโยโตมินะฮะ
ฮะฮิเดโยชิโตโยโตมิครับ
แล้วก็โอดะโนบุนางะนะฮะแล้วก็โตกุกาวะ
ฮะ ฮะ โตกุกาวะครับ
เอเยสึนะฮะทั้ง3คนเนี่ยก็คือเป็นเซียนซามูไรเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในยุคเดียวกันสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
โตกุกาวะคือผู้ชนะ
ครับ
และโตกุกาวะก็สร้างเอโดะ ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็กลายมาเป็น ยุคของ
โตเกียว
โชกุนที่ยิ่งใหญ่เกือบ300 ปี
ครับ
ยึดครองประเทศปกครองประเทศแล้วก็ปิดประเทศ ไม่ติดต่อกับต่างประเทศจนกระทั่ง
ครับ ครับ
มี เรือรบจาก อเมริกาเข้ามาก็เป็นจุดประกายบรรดาซามูไรให้เกิดขึ้นที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศแล้วก็ล้มล้างอำนาจโชกุนถวายอำนาจคืนพระจักรพรรดิซึ่ง คนที่เป็น ผู้โดดเด่นในยุคนั้นเนี่ยก็คือ ซากาโมโตะเรียวมะนะซึ่งเราเคยได้ดูซีรีส์ของเขาแล้วเนี่ยนะฮะและซากาโมโตะเรียวมะเนี่ย
ครับ
ก็ถูกลอบสังหารที่เกียวโต
ซึ่งเราก็จะไปตามรอยไปในเส้นทางจุดที่เขาถูกลอบสังหาร
เราจะไปที่ โรงเตี๊ยมเทราดายะซึ่งเขายังเก็บไว้นะเห็นรอยกระสุนเห็น
ครับ ครับ ฮะ
รอยดาบฟันกันแบบโหนึกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้ยิ่งใหญ่มาก
ครับ ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปเที่ยว ตามรอยโชกุนและก็การปฏิวัติเมจิการปฏิรูปเมจินะฮะว่าเป็นมาอย่างไรแต่ก็ไม่ใช่เฉพาะประวัติศาสตร์นะ
ครับ ครับ
เรามีอาหารมิชลิน เรามีช้อปปิ้งที่กินซ่า
ฮะ
และเราก็มีไปชม ประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของญี่ปุ่นก็คือการจับปลาด้วยนกกาน้ำ
ผมก็เพิ่งเคยรู้นะครับว่าการจับปลาด้วยนกกาน้ำเนี่ยมันจะนกกาน้ำจะสามารถจับปลาได้โดยที่เนื้อปลาเนี่ยไม่มีตำหนิหรือไม่มีบาดแผลเลย <laughs> ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อปลาที่คุณภาพดีที่สุด
คือวิธีการแบบนี้อยู่ในจีนก็มีนะอยู่ในญี่ปุ่นก็มีก็เถียงกันอยู่ว่าใครเป็นต้นกำเนิดคือเขาจะเลี้ยงนกพวกนี้เอาไว้นกมันจะคอยาวๆ
แล้วมันก็จะปากเป็น ใหญ่ๆ
แล้วทีนี้พอเขาปล่อยไปในน้ำเนี่ยมันก็ไปกินปลา พอกินปลาขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่ให้มันกลืนเขาจะไปเอาปลาออกมาจากปากของนก
คือจริงๆนกในปากมันจะใหญ่ไงมันพอปลาปุ๊บมันจะไม่ได้เรียกว่ากินปลา มันจะไปอมปลาขึ้นมา
ไม่
แล้วเขาก็จะเอาปลาออกมาจากปากมัน
แล้วก็แต่เขาก็จะได้รางวัลก็คือว่าเขาก็จะให้ปลาที่ตัวเล็กกว่าเนี่ยให้เขาได้กิน
สงสารมันนะ
เขา
มันไปจับปลาตัวใหญ่แต่มันได้กินปลาตัวเล็ก
ก็มันกลืนไม่ได้
<laughs>
<laughs> แต่ว่าคนชอบมากนะเพราะว่ามันจะต้องออกไปนั่งเรือตอนคืนแล้วก็
ครับมันสนุก ครับ
เขาก็จุดไฟเขาก็ทำแบบพิธีกรรมสนุกฮะเพราะว่าเราไปครั้งหนึ่งแล้ว
ฮะ
นะแล้วเราก็จะเข้าไปเที่ยวชมโชว์ เกอิชาที่เกียวโตด้วยเที่ยวนี้นะฮะวันนั้นเนี่ยก็จะเป็นทริปที่รวบรวม
ครับ
ประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและก็ ทุกท่านอาจจะยังไม่เคยไปโตเกียวมิวเซียม
ครับ
เราจะพาทุกท่านเนี่ยไปชม
ครับ
โตเกียวมิวเซียมซึ่งดีมาก
ครับ ครับ
นะ
ทริปนี้ออกเดินทางวันที่ 22 ถึง 30 กรกฎาคมนี้นะครับเป็นทริปที่
ครับ 7 คืนเลยนะ
มีสาระดีอาหารอร่อยที่พักสบายนะครับ
7 คืนเลยนะ
เป็นทริปยาวนะเป็นไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแบบยาวๆเต็มอิ่ม
ยาว7 คืนในญี่ปุ่นเนี่ย
7 คืน <laughs> ตามรอยเส้นทางซามูไรตามรอยเส้นทางโชกุนผู้ยิ่งใหญ่นะครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาไปก่อนอย่าลืมสั่งครีมกันแดดชิลนะครับครีมกันแดดที่สามารถซึมสู่ผิวหน้าได้อย่างรวดเร็วครับ
ครับ
วันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คือผมเนี่ยไป เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยครั้งแรกเนี่ยปี 1206 นะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
พี่ไปปี 1206
<laughs> ปี 2006
พี่ไปมาเกือบ2 วัน
พันปีเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่งง 2006